ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กระผมให้ความสนใจ เรื่องผลการพิจารณายติด่วน เรื่องปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้และการปรับปรุงประสิทธิภาพของกองทัพเพื่อความมั่นคง ที่นำมาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ท่านประธานที่เคารพ ผมขออนุญาตท่านประธานทบทวนปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างตรงไปตรงมาว่า ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ไม่ใช่จะเกิดเพียงแค่วันสองวัน ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าคนที่ติดตามปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือ จะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเป็นการส่งสัญญาณ ให้กับรัฐบาลในสมัยนั้นว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มไปสู่ในแนวทางที่น่าจะมีปัญหา เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นคือการเกิดเหตุระเบิดที่อำเภอหาดใหญ่ ท่านประธานที่เคารพ หลังจากนั้น ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการส่งสัญญาณต่อรัฐบาลในขณะนั้น แต่ท่านประธานครับ กระบวนการทั้งหลาย ซึ่งเกิดขึ้นพวกผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์และเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในภาคใต้ ก็ได้เตือนรัฐบาลในขณะนั้นเป็นระยะระยะสองสามรัฐบาล ว่าปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลก่อนหน้านี้โดยเฉพาะในรัฐบาลของพระท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตร กำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผิดพลาดมาตลอด ผมเอง ได้เตือนรัฐบาลในขณะนั้นแม้กระทั่งพระท่านชวนหลีกภัย ได้เตือนรัฐบาลในขณะนั้น ว่าการเดินทางนโยบายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลในขณะนั้น ผิดพลาด แต่ทุกท่านทุกคนที่พูดถึงปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่ารัฐบาลในขณะนั้นแก้ไขปัญหาผิดพลาดเนี่ย ถูกรัฐบาลในขณะนั้นกลับตอกย้ำว่า เป็นพวกแผ่นเสียงตกร่อง เป็นคนที่ใช้ความคิดเก่าๆรัฐบาลในขณะนั้นไม่ยอมรับข้อคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้เลยครับ นั่นแสดงให้เห็นว่ากระบวนการทั้งหมดในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้การเริ่มต้นของปัญหาความผิดพลาดก็คือ รัฐบาลก่อนหน้านี้โดยเฉพาะรัฐบาลภายใต้การนำของคุณทักษิณชินวัตร ท่านประธานที่เคารพ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ณวันนี้ สามพัน กว่าศพที่เสียชีวิต มันไม่ใช่ เป็นความสนุกสนาน มันเป็นความเจ็บปวดของผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ผู้คนจะต้องไปเสียชีวิต เกิดจากนโยบายของรัฐบาลเองที่ผิดพลาด นำไปสู่ความสูญเสียทั้งพี่น้องประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ ทุกฝ่าย ไปนั่งเสียชีวิตในปัญหาที่เกิดจากการกำหนดนโยบายของรัฐบาลในขณะนั้นผิดพลาด ถามว่าปัญหาณวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล มีความแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหาประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และนำการเมือง เป็นหลักในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหลัก แต่ท่านประธานครับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นหลายปีณวันนี้พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งเดือนกว่าๆไม่ใช่เทวดาครับ ที่จะต้องมาแก้ปัญหา ภายในสองเดือนปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องต้องจบเลยกดปุ่มวันนี้จบเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่สิ่งที่จะต้องยอมรับว่าคนที่จะต้องรับผิดชอบก็คือคนที่ทำนโยบายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผิดพลาดนั่นแหละครับ ท่านประธานคงคงพอที่จะจำได้ว่าการเริ่มต้น ขบวนการในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลก่อนหน้านี้เป็นกระบวนการที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้ต้องมานั่งแก้ท่านจำได้ไหมครับ มีรัฐมนตรี ส่วนหนึ่งในขณะนั้นเนี่ย แก้ปัญหานโยบายปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการปิดปอนเนาะ จำได้ไหมครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นจากรัฐบาลนี้ครับ ใส่รองเท้า ขึ้นไปบนปอนเนาะ ปิดล้อมมัสยิด ปัญหาเหล่านี้แหละครับเป็นปัญหาที่คนที่ไม่รู้จริงในการแก้ไขปัญหา และสิ่งที่สำคัญในพรรคประชาธิปัตย์ในขณะที่เป็นฝ่ายค้าน ท่านประธานทราบไหมครับว่า พระท่านชวนหลีกภัยไปเกือบทุกเดือนครับ ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะนี้เองรัฐบาลโดยภายใต้การนำของท่านอภิสิทธิ์ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงไปภาคใต้ ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่านพยายามเข้าไปดูแลในภาคใต้ แต่ท่านจำได้ไหมครับ รัฐบาลก่อนหน้านี้ บอกว่าจะลงภาคใต้ลงไปแค่หาดใหญ่ก็กลับมา กลับมาแล้วดันรู้ทุกเรื่องด้วย ท่านประธานที่เคารพ
คุณเจะอามิงครับมีผู้ประท้วงครับท่านเชาวรินทร์ประท้วงอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมร้อยตำรวจโทเชาวรินทร์รัฐศักดิ์สิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบสัดส่วนพรรคเพื่อไทย ความจริงเนี่ยผมเป็นสสมาเป็นสวมา นับอาวุโสก็แปดสมัยเดินเข้าเดินออกในสภาในสามสิบปีถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่ประท้วง และมีความรู้สึก เป็นมิตรไมตรีกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน ไม่ว่าจะอยู่พรรคไหน แต่บางครั้งการอภิปรายของสมาชิก ที่ออกจะเป็นการหมิ่นเหม่ในการสร้างความเสียหาย ให้กับ พรรคเพื่อไทย ซึ่งแปลงมาจากพรรคพลังประชาชน พรรคพลังประชาชนแปลงมาจากพรรคไทยรักไทย การที่ท่านผู้อภิปรายคุณเจะอามิง สี่ครั้งผมนับดู ถ้าหนึ่งครั้งสองครั้งเราก็ก็คิดว่ากรอนพาไปก็ก็ไม่ทักท้วงแหละแต่ย้ำกันถึงสี่ครั้ง ทำให้ผู้ฟังทั้งประเทศบอกว่าปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผมขอประท้วงตรงนี้ ไม่ใช่หรอกครับท่านประธานครับ ผมขออ่ะนิดนิดเดียวท่านประธาน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมเป็นสสสมัยแรกผมเป็นประธานกรรมาธิการการกิจการวัฒนธรรมและสวัสดิการสังคม ผมได้รับเกียรติจากเพื่อนสมาชิก ในจังหวัดยะลาคือท่านสสอดุล
สรุปแล้วท่านเชาวรินทร์ประท้วงในเรื่องที่คุณเจะอามิงพูดพาดพิงถึงรัฐบาลของพรรคพลังประชาชนเก่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ ครับแล้วก็จะขอใช้สิทธิพาดพิงนะครับ ผมขอวินิจฉัยแล้วเดี๋ยว ตอนที่ท่านเชาวรินทร์อภิปรายก็ใช้สิทธิพาดพิงก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ดำเนินไปตามวาระนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านใช้สิทธิพาดพิงตอนนั้นนะครับหลังจากที่ท่านอภิปรายในส่วนของท่านเสร็จแล้วก็ใช้สิทธิพาดพิงนะครับ คุณเจะอามิงครับ วันนี้เป็นวาระเรื่องรับทราบการดำเนินงานของกระทรวงกลาโหมครับถ้าไม่จำเป็นผมขอความกรุณานะครับ ไม่ต้องไปบอกว่าที่ผ่านมาในใครมันไม่ดีผิดพลาดอย่างไร แต่เรามองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะแก้ไขกันอย่างไร จะดีกว่านะครับต้องขอความกรุณาคุณเจะอามิงด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธาน ก็ผมจำเป็นที่จะต้องเท้าความ ก็เมื่อสมาชิกก่อนหน้านี้ขึ้นมาพูด พาดพิงถึงพรรคประชาธิปัตย์ผมยังนั่งเฉยแล้วครับ ผมก็เป็นผู้แทนไม่ใช่ ไม่ใช่จะเป็นเด็กอมมือมาเป็นผู้แทนเพียงวันสองวันครับ และทุกคนก็รู้ว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ผมติดตามและผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในสามจังหวัด ทำไมหัวอกของผมถึงไม่เจ็บอย่างนั้นเลยครับ พี่น้องประชาชนของผมเสียชีวิตเท่าไหร่ ถ้าผมไม่บอกว่านโยบายรัฐบาลก่อนหน้านี้ผิดพลาดและผมจะบอกว่ารัฐบาลไหนครับ ก็เมื่อนโยบายของรัฐบาลผิดพลาดจริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่าความผิดพลาดณวันนี้ณต่อไปนี้รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคประชาธิปัตย์กำลังจะนำแนวทางในการแก้ปัญหาที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว เหตุผลยังไงครับเหตุผลที่สำคัญคือหนึ่ง ตามกระบวนการตามกฎหมาย หากผู้กระทำความผิดมีการกระทำความผิดต้องดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของประชาชน ท่านประธานครับ ที่สำคัญที่สุด คือทำอย่างไร ที่องค์กรและกลไกของรัฐโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาล จะต้องนำไปสู่ต่อพี่น้องประชาชน อย่างแท้จริง ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาก็คือถ้าตราบใดพี่น้องประชาชน ไม่ได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ในการกำหนดนโยบาย ของรัฐบาล มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ให้จะแก้ปัญหาได้